รีวิวระบบเสียง TN ชัยนาทดียังไง ไปดูแม่เพิ่งเคยเห็น TN เขาเนี่ยอย่างจ้าบเลยทีเดียว
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass ข้างละ 12 ใบ 24 ดอก ใช้ตู้ของอาจารย์ลึก แม่มีสูตรใหม่ด้วยอย่างจ้าบเลยทีเดียว เสียงกลางแหลมข้างละ 12 ใบ ก็ใช้ของอาจารย์ลึกคือกัน แม่อย่างแจ่มเลยทีเดียว Power ใช้ของ Club Audio กับ Master Design แม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว แจ่มจัด มอนิเตอร์เป็นตับกันเลยทีเดียว แม่ใช้ของ PS คอร์สใช้ของ BSS อย่างแจ่ม Stage Box ใช้ของ Midas DL32 อย่างจ้าบเลยทีเดียว มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าเขาใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับผม นี่ครับมาดูตู้แรกครับ แอมกีตาร์ Fender แม่คลาสสิกสุดๆอย่างแจม แอมคีย์บอร์ดครับ ฮาเก้ สุดยอด นี่ครับ กลอง CMC สีนี้สวยอะ เขาเรียกสีอะไรอาจารย์บอย สีควันบุหรี่ <laughs> สีเทา ฉาบยังไม่มาครับฉาบอยู่ที่มือกลอง อย่างแจ่ม สวัสดีครับนี่ครับหัวหน้าครับหัวหน้า ต่อครับหัวหน้าต่อนะฮะหัวหน้าต่อ อย่างจ้าบเลย <laughs> แอมเบสครับแอมเบส ฮาเก้ คลาสสิกครับรุ่นนี้ นะครับแอมกีตาร์ตัวครับแอม Marshall สุดจ้าบกันเลยทีเดียว อ๋อ
ฮัลโหลทึทึเฮ้เฮ้ ฮัลโหลทึทึ ทึ ทึ ทดสอบทึทึฮัลโหลเฮ้เฮ้
น่าสูน่าสิน่าดูน่าดีที่พอ เชฟปะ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 ไปละไปละนักรอนักรอ เรียกมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นละคุณ เรียกมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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 เอ้าเชฟปะ
ขอบคุณตากล้องอิตาลีด้วยแล้วกันนะครับด้านหน้านะ ปกติเจอกันสนามบอลนะ
อ๋อเหรอ เดินทางไกลมาจากค่ายกันตนา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมาชอบไหมส่วนสัตว์อวบอับแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา
ขอบคุณด้วยแล้วกันฮะ
ชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของเร ตารักกันชอบกันไม่ค่อยหวั่นเงินตราให้รักฉันจริงเถอะจ้ากลัวจะไม่จริงกลัวเขาหลอกกลอกกลิ้งไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันเนอะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะด้านหน้าเนี่ยว่างเยอะเลย ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5 สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องกลัวทุกส่วนแต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของเขาจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โกลนนิ่งไว้อ่อนเอียงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเนอะ ถ้าชอบมาเฮ้ให้เมียเพลอขึ้นมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหม
ยังไง
ชอบไหม3 4 24 3 5 สูงครึ่งกว่าชอบไหมชอบไหม
โอ้โห
ชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องเพราะว่าทุกส่วนแต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของเขาจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โกรธนิ่งไว้อ่อนเอียงโลกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเนื้อ ถ้าชอบมาเฮ้ให้เมียเพลอขึ้นมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหม
อย่าสะบัด
ชอบไหมส่วนสัตว์อวบอับแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่นะชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 3 5 สูงนะก็ป่าชอบไหมชอบไหมชอบไหม
เมื่อกี้ถามว่าชอบม้าหรือชอบไหม
ชอบไหม
เออถ้าชอบม้าก็ม้าได้อยู่ฮะ
เอาไหม
เอา
จ๋า ยายแลมเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาเพลงนี้ก่อนบริหารเอวกันก่อนแล้วกันนะ เยอะว่า
พี่สาวขอเพลงเลยนะ
ยายแลม
เอาเดี๋ยวจัดให้
เมื่อฉันคนนี้ละชื่ออีเมลละหอยา
ใหญ่มาก
น่ารักสดใสที่มีหัวใจไม่กินเที่ยว
ไม่เชื่อ
ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางได้แค่คนเดียว เอาละคืนนี้ไม่แซ่บลงเลยแน่แน่เชียว
แล้วมันก็เริ่มปะแลนแฟนแฟนมันบอกคือนี้อยากได้แฟนอะไรเนี่ยต้องทำยังไง
ต้องลดฮะ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู